สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา 2561 วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด 32 ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก 2 ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ข้อที่ 3 การใช้โวหารในข้อใดมีความหมายไม่ถูกต้อง 1. แม่รักดนัยดั่งแก้วตาห่วงใยทุกลมหายใจ 2. พรเทพอดทนและแข็งแรงเหมือนม้าดีกะโหลก 3. ธรรมรัตน์เป็นเด็กกินเก่งจึงมีตัวโตอย่างกับยักษ์ 4. โชติกาเป็นผู้หญิงที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ เพราะม้าดีกะโหลก มีความหมายว่า ผู้หญิงที่มีกิริยาไม่เรียบร้อยกระโดกกระเดกค่ะ